มีแฟนนะ เอาเอาเอา ใส่เบิ่งแน่ เบิ่งเบิ่งแน่เป็นกี่ไหนอะ
บ่ได้
โอ้ยเอา
เอา
โอ้ยเดี๋ยวเอา ดิ้นแล้วนะดิ้นแล้วนะ
โอ้ยเยี่ยม โอ้ยเกิด ตะขาบไปบ่ใครเห็นตะขาบบ่
โดนกันปุ๊บมันเกี่ยวกัน
บ่
ปั๊บ โล เจี๊ยบ
สบายดีทุกคนอ่า มาพบกับเฮาอีกคือเก่าเนาะ อี พี นี่ มาพบกับรายการไปเราทงคือเก่าอ่า อี พี นี่แม่นเฮาจะไป ยังเกาะยังแมงจีน่ายเนาะเออ แมงจีน่ายพระเจ้าไทยเอิ้นหยังวะจิโปมบ่ เห็นบ่จิ้งหรีดบ่ จิ้งหรีดอ๋อบางบ้านก็เอิ้น ต่างกันอ่าแต่ว่าทางบ้านเฮาเอิ้นแมงจีน่าย โตสีดำๆนั่นล่ะ
จีรอก้าบันของเขา
บางคนเขาเอิ้นจิรอก้าวะ
ยังไงบอก
มื้อนี้เฮาแม่แม่นมากัน สี่คน อ่ามากับเด็กน้อยสองคนนะ นี่แล้วก็ ตัวรักเฮาอ่าเซียนกี่ใบ
ที่บ่ายคือเก่า
กี่ใบคือเก่าอ่าไป
เติมเกียมป่านนี้
ส่วนคนอื่นแม่นมื้อนี้ บ่ได้นัด
จะไปใช้เหรอ
บ่ได้นัดกันมา มาแบบกระทันหัน อ่าสำหรับอุปกรณ์ของเฮานี่แม่นนี่เนาะ ขวดน้ำเอาเต็มนี่แม่นพอ
โอ้ยเต็ม
เอาเบิ่งกันว่าเฮาสิมาหรือบ่มีจะได้
เต็มวะ เต็มวะ
ไป ได้เด็กๆมารายงานตัวบ้างฮะ ย่านกล้องเลย เออเรนี่นะเรนี่กล้อง
เกยเกยพี่เกยเกยแลน เสียดเกยแลนแล้วเสียดเกย ได้ว่าว่าอย่างม่านอย่าบอกกับว่ามื้อนี้ ว่าเป็นน้ำบ่ดีเบิ่งน่ะเฮ้โอ้ย ว่าม่านอย่าบ่มื้อนี้
ย่านกล้องอยู่
ฮะ ม่านบ่
โชว์กับปุ้งนี่เนี่ย
ประมาณเนาะใส่กระปุงอ่ะเบิ่งแน่ โอ้ยประมาณเด้อ ได้มาเดือน เบิ่งมาเบิ่งเบิ่งมันที่ไหนนะ คืออยู่บ่ คืออยู่บ่นี่ <laughs> ย่างเลาะบ่ได้ย่างมีเงียงมันที่ไหน ตับเลยตัวหน่อยก็ดิ นี่นะโอ้ยจับอะไรเสร็จตัวหน่อยก็ได้โอ้
เดี๋ยวมันกินเด็ดนะเปิดแล้วบ่
นี่เลย
โอ้เปิดกล่องเลย
นี่ที่ไหนเนาะ
นี่มันกินไหน บ่ได้
โอ้ยเขาโอ้ยดีอะโต๊ะ
เขา โอ้
โอ้
ย
โอ้
เขา เจ้าได้
โอ้ย
ทำไม
แม่นว่าเสียนนะเนี่ย
โอ้แม่น
แม่นเสียนนะเนี่ย
อย่าจื้อวัดโอ้ยแต่แล้ว
โอ้ เสียนบ่ได้แม่งกินไหน
โอ้ยผมบ่ได้ไว้ท่าน
บ่ได้นำข่อยมี
ก็ต้องบอกหน่อยไปเลย
เพิ่นมันสิมีอยู่
โอ้เขาสิกิ
โอ้เสียดายดิ ตัวสำสางว่ะ
ยาได้แม่นเห็นเห็นเห็นเป็นแบบอย่างว่าวิธีจับมัน ตอนนั้นมันผิดพลาดนะ
มันบ่
ตัดทิมก็ได้
ตัดทีม <laughs> ตัดทีมเป็นหยังเอาเลยเลย
แสดงให้เห็นว่ายังก็วิธีจับมันแบบนะครับเป็นวิธีที่บ่ถูกต้องนะ
เนาะเดี๋ยวมาถูกต้อง
นั่นแหละ
แต่เจ้าบ่ยอม
เฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งแบบอย่างซื่อๆนะ
เออ
ให้ทุกคนได้เห็นว่านี่จับแบบนี้มันบ่ถูกต้องเด้อมันเขาฮู้
แต่ว่านี่เจ้าบ่ยอมรับความเป็นจริงก่อน
ปูปูปู โอ้
โอ้ยปูตาย เสีย เสียปูตาย
อายดิกู อายดิ อายมองหน่อยๆเดี๋ยวผมเดี๋ยวได้หมด
เฮ้ยมันหน่อยเบิ่งเบิ่งแน่
โอ้เฮ้ยมึงนี่ โอ
เอ๊ะเด้อ้
เย่สามตัว
ใส่ อืมเจ็ดเกิดรอได้สนใจในโสดนี่ทักเซต เบิ่งในใต้คอมเมนต์นั่นแหละ
โอ้มีแฟน
มันไทยเออ
มีแฟนหรอบ่
อ๋อมีแฟนเด้อ
บ่มีแฟนหรอบ่บ่มานี่ก่อน
เออเออเออ
ข้าวนี่มาก่อน
มันสอบสวนไหนดูมีแฟนนะ
พอไป
เอ้าเอ้าเอ้า ใส่เบิ่งแน่ เบิ่งเบิ่งแน่จะไปกินไหนเนี่ย
เรียนกบ โอ้เนี่ยมีภาษาเว้ย
จับได้จ้ะ
ถ้ายังอายดิฮะ จ้าจ้าจ้า
เขาหน่อยๆเขามีเนาะ
ถ้ายังอาย เขาเผาเว้ย
อืม
เฮ้ยเราเห็นเหรอ
อืมเกือบอะไร ทีเออ
โซ่กล่อง ป้า นี่เนาะ
แตบแดก แตบแดก
จีได้ไม่ใช่จีได้ไม่ใช่ หยานวะ
งานกล้อง
กูว่าสำหน่อย
แล้วบ่เกิดใช้เกิดเบิ่งแน่
อะไรจะวะ
อืมเปลี่ยนเกิดนี่ไหมเบิ่งแน่
นี่ของเฮาตัวนี้
โชว์หน่อยดิ
นี่ เอาข้างๆตัวนี้ นี่เห็นว่าตัวเออเออไปท้องเตียว
อืมอืม ใช้เขาพูดใช้ เช็ดเช็ดเช็ด
อ่ะขาผากของเฮา ได้แล้วขาผากมาเบื้องเฮาแล้ว
เช็ด
บ่ได้อยู่เกยอยู่นี่
นี่เขาก็ได้อือกันเกย
หยาดไว้เลย
คือว่าเท่านี้ นางสูงเลยเหรอ ว่าเกยมาเลย
ตายแล้วหยาดรัดหนากันเดือน รัดหนากันอีกแล้ว บ่ได้ดอกไปปองเขาฮู้เบิดสองคนนี่เว้ย
บอกมายัง
มือบ่ไหวฮะ
ปั๊บปั๊บเซ็ตเกิดเซ็ต หมุนเบิดเลย ไอ้เอฟ ว่าจับได้หมุนเบิดเลย มานบ่ทางนั้นน่ะ
มันหาวย่างเขาจะว่า
บอกเลยอยู่
กูก็ลงมา กูก็ลงมาเอาหแหกตามึงเปล่า ตั๊กแตน
ไหนวะล่ะใช้
อืม อุ๊
โอ้ยเตึกเต้นดี
ตั๊กแตนตำข้าว ทำไมฮะเอาจิโคตรให้
โอ้เสียนเกยเบิ้งเสียนเกยโซ่เนี่ยเบิ้งแน่ หุ่นน่ะ ได้ลายไปบักอัน
บ่ได้
นี่ถึงรอถึงถึงรอถึงหากินมานไปบักน้อยๆ
ไงขึ้นไปรอก็ไม่พูดอีก
โอ้ยรอก็อายหมดแล้ว ขนาดจำนี้ยังมีผู้สาวเลยเนาะมีแฟนนะ เฮ้ย จำนี้กูยังดีดบักบักบี้อยู่ <laughs> ผู้สาวจะไปพูดจักสับ
ตัวดินทำตัวเอง
โอ้โอ้ตุ๊ดตุ๊ด
ยังอ่ะ
ใช่เด้อมันจีไหน เซ็ต
อะไรเริ่มพี่หน่อยช่วยคนด้วยดักหมาเขา ตามไปฟังหน่อยนะ
ม่านขนาด ระดับเสียน
เอามา
เซ็ต ใช้กับปุกอะเพิ่งในกระปุกจะจะจะไปโอ้กระปุกเอาจีน่าอยู่มีต้นหนึ่ง นี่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 ไอเอฟนี่
จับดิ
นี่
เฮ้ย
นี่ต้นหนึ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่ง
ตัวหน่อยเถอะวะ
นี่ต้นหนึ่งนี่เดี๋ยวหมดมันจะ
โอ้จะ เฮ้ย
มันจะหามไปนี่นะนี่
จับตีวะ
เฮ้ย
ตัวหน่อยเถอะวะ ปล่อยมันซาปั๊มไง
โอ้ย เฮ้ยว่าคนเห็นที่ป้าให้ไง
ยังก็ได้
มันยัง
เบอร์เบอร์เบอร์
เออ เอาใหม่นะ
เอามาเอามา
คนลายไป ยังดอก ไฟซ้ำมันหายกว่า ยังอียัง
เบิ่งกล้องใช่ไหม อ่าเห็นบ่ทุกคน ความว่าคนหลาย
ไม่กินไหนอ่ะผมมีเด้อ
ตะวิด ตะวิดบอกเฮาว่าเฮามากันสี่คน แต่ว่าพอแล้วผู้ สำว่าไปบุญบาท ใช่จ้ะนะเบิ่งก่อนเด้อ สองสี่ ห้า หกเจ็ดคนทั้งเบิ่งนะ เจ็ดไฟปอย รวมๆแล้วสิบกว่าคนรวมถึงพวกเฮานำ เจ็ด คนนั้นจากมาหนึ่งอย่างกายเชยนี่ก็ได้เอ้า
ก้อนนี่
ตุ๊บอุ้ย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 
คนมานเนี่ย
<laughs> โอ้ย
ไปสิได้เอ้ย วัดเสาดิงเลยบ่
มันตัวหน่อยวะ เอาบ่วะ มันท่านใหญ่เว้ย ขามาเบิ่งเฮาอีกแล้ว จะได้ไล่นี้แล้วนี่เหรอ แต่ไว้น้ำมาก่อนไว้น้ำมาก่อนให้เห็นหน้าก่อน มาเห็นหน้าแน่ มาขอเบิ่งหน้าแน่ อู้คนรอเลย เขาอยากออกกล่องเบิ้มีโต้เราอยากออก ไอ้บ่ นี่เขียดโอ้
ไปไป บ่ได้เดี๋ยวผู้สาวสั่งได้บ่ ฮะ บ่เห็นกล่องเลยหยาดมาเลย โอ้ยเห็นกล่องเลยเล่นมาเลยเอ้าเอ้า โอ้ขออภัย
เฮ้ยยังยังฮะ ยังฮะ ที่ไหนโอ้
โอ้มันอยู่ไหนมันจะมา
เขียด
นี่ก็เซียนใช่
ผมเห็นกบเลย
ใส่กบ
เอ
โอ้กบเสียเนาะ
อมาใน มาในเกียรติมานว่ะ
โอ้ไทยอ่ะมาเตะเอาเกยเฮ็ดซ่าบ่ได้แล้วเกย
เอาน้อยลายฮะ เวิร์กเขาพวกนี้กวดตัวฮะ หัวน่ะนะ ตัวเขาบ่เบิ่งตัว โอ้เลยได้เว้ย เวิร์กเขาไม่ออกหรอก
มีที่ไหนป่ะ
โย่เลยได้จะได้กับเขียด
โอ้มันปนกันเนาะ
ปนกัน นี่เข้ามาเข้านิดหน่อยเอ้า
บ่เห็นบ่เห็น ยังแต่ตากูติละกู
เอามันประมาณ
ไม่เห็นหุ่ง
เอามันประมาณหัว
แต่บ่ครับ เอ้า เอ้าเอ้า เฮ็ด เฮ็ดกล่องอะไรเลย มันก็บ่เห็นว่ะ ปั๊บอืม
โตอวยเสียงสมมติจุดกลางโพด
เฮ้ยอย่าคอยนะ เจ้าไม่ต้องเว้า กล่องกล่องเงียงเลยกล่องก็ดี
เอาบิดมันเนาะ
อืม มันตอนขูบมันขูบอะไรเนาะ มาเซียนเกย มันไปเซียนเกย นี่เกยเกยนี่นี่ นี่นี่ เอาไหมนี่เด้นี่ ขูบไหมเนี่ย เจ็ดใหญ่เนาะ ใส่เบิ่งแน่ อืม ศพแดงไปหน่อย <laughs> เอ้ยเอาพัวมาจากเอาเมียมาจาก มีเสียโจรจังหวะนี้ ปั๊บ เรียบร้อย หวานเจี๊ยบ
เอาที่อันไปใส่
อุ้ยสวยจังวะนี่
สวยจังวัน อุ้ยสวยจังวันนี่นี่
อื้อหือ
เดี๋ยว เดี๋ยวลอยงอยเอาไม่เอาตัดหนาเขาอีกละ นี่อันนี้เอาเลย อย่างนี้ เลาะผู้เด้อขั้นนั้นเด้อ
นี่
คนละขั้นตี
ครับเฮ้ยครับมันเหยียบโลด ซ้ำกับมวยจีนจับมันกี่ไหน
อืมคนมา
บินเนี่ยเนาะบินเนี่ยเนาะ
บินนะ
อืมเมื่อยเลยนั่งแล้วนั่งแล้ว
โอเคเด้อขวแกมเราเขาเด้อมา ร่วมกันเด้อยังเด้อหอนบัดเมืองเด้อ นี่บ่
เอาเกยจับกล้องถ่ายเอฟ ไปจับไปไปไง ไปไง ถ่ายแล้วตี
เอา เอา
โอ้
โอ้ย
เปิดกล่องว่ะ เปิดเลยว่ะ อย่าว่า
เอาเถอะ
หมดแล้วเออ
ยัง
คือไว้แล้วตัว เดี๋ยวเป็นไม่ได้เดี๋ยวเป็นแนมใจ
เออเออ
เออ เดี๋ยวสะโดดขอกล่องแน่ ขอแน่สบายดีว่ะสิ
ช่วย
สบายดี
ยัง
เห็นอยู่ล่ะ
บ่ เห็น เห็นก็ ทำกู ก็บ่ทันต่อ
บ่ทัน น้องสิ
เออพอว่าขึ้นมาซีดังเฮ็ดซีดัง
มาเบิ่งเลย
ไหน
อืม
มีวะ เอาจับ มาดิ โอ้ยจับเปิดนี่ก็ดี ขาวกล้อง ไม่กินอะไรก็เดียว มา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  นี่นี่นี่ ได้ โอ้ย เห็นแล้ว ใช้สิเดือนเห็นบ่ เอาเด็ก เอ้า ลำบาก ลำบากสองก็ไม่
แล้วก็บอกปลาเขียวมอเนี่ย อ่ะ นี่ เสียนเกย เสียนตัวหน่อย
จีน่า
นี่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่เติบแล้วนี่เห็นบ่ดีหรอแป๊บแป๊บอุ้ยปึ๊บอ่า
คือนะจับของให้
นี่
กล่องเคยไปจับข้ากล่องไว้เคยใช่
นี่แม่นบ้านเฮาเอิ้นแมงจีนายเนาะ ทางบ้านทุกคนเอิ้นว่าจะได้เนาะ คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อ
จีดอกก้าเป็นไง
อิหยังเกาะจิโรกา
เชียนใหญ่นี่
เชื่อใหญ่เอิ้นเชื่อใหญ่ว่าจิโรกาวะอ่า แต่ละบ้านเอิ้นแตกต่างกัน บ้านเฮาเอิ้นแมงจีนาย นี่
โซ่เกิด
แทบเกิด อืม นะแต่เดือน ปีหนามาดีดีดีด่ะ
น้ำเลย
โอ้ เสียนเกิด
มีโต๊ะเป็นไงอะ
ได้อยู่พ่อ ปั๊บ ปั๊บฮะ ที่ไหน ปุ๊บ ไป ครับฮะ สวยเลยตัวนี้ ตรงไหนเนี่ย <laughs> นี่นะพี่น้อง โอเคเนาะ กล่อง จับมันนี่ จับดีแน่ๆเออมันเห็นนั่นจะเบิ่งในกล่อง เห็นนี่สินี่เนาะไอ้เยี่ยม
นี
ไป่ เนี่ยนี่ นี่นี่ตัวนี้นี่
เฮ้ย เฮ้ยวะ นี่
เอา ไปไปยัง
เอา เอาตัวกล่องนะ
นี่เก้ยเก้ยนี่
นี่มันจอดบ่วะ
อืมไงดีวะปุ๊บอ่ะ อืมบ่ได้จะคนนี้มันมันเอาแต่ไม่กินไหนนี่
อืม
ใส่เส้นเกยคุบโซ่ดู จับอืมมันว่าใส่ นาน
เลยเนี่ย
เรายังบอกดีๆดิล่ะ บอกดีๆบอกไหม
บ่บ่บ่
บอกดีๆอุ้ย
ยังมากิน ว่าไว้
อู้เปื่อนเบิด
ไหมตัวใหญ่อยู่ว
ฮะนี่นี่นี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวสีดำนี่อึ๊บ
นี่ตัวใหญ่
นี่มันเกิดนี่นี่
นี่ใช่เคย
คือกัน
ใช่ ใช่คุบแม่ คุบอู้
สู้กล้อง
สู้กล้อง
นี่
นี
สองสามเลยตัวเดียว
่ สามตัวไกลๆกันเลยวะ
นี่ดิ
ใช่เฮ้ย โอ้ขี่ <laughs> บ่บ่เบิ่ง
เดี๋ยวก็
นี่
ใส่
นี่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  อืม โอ้ย คิมินะโตนะกะนะเก
เหลื่อมตาเลย
เอาว่าบ่ฮะ
ว่าเบิ่งนะ
ว่าบ่
โอ้ยไง
โอ้ถือขนมให้กินนี่
สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน
อืม ฝากติดตามข่อยในเด้อว่าสิ
ฝากติดตามกันเด้อ
เออ
คอยแจ้งเกิด
ขอบใจ เอฟ ซี หลายๆว่าสิ
ขอบใจ เอฟ ซี ได้ไร
เออข่อยซื้อเก้ย
มาถือก็เลย
เออ
คอยมีแฟนแล้ว
เก่ามีแฟนหรอบ่
บ่บอก
จะ
ว้าวว้าว
บ่มีบ่โสดบ่ ยังโสดยังซิ่งเนาะ นี่จะว่าฝากเบอร์ไว้เนาะ <laughs> บ่ได้สนใจคอมเมนต์มา
จะไปเลี้ยงต่อ
เออบ่ได้บ่ได้สนใจไปเลี้ยงต่อแม่งคอมเมนต์มาเลยอ่าตอนนี้ยังโสดคือเก่าคนวะยังโสดยังซิ่งอยู่ พ่ออย่าพ่ออย่าพ่อคน โอ้มันขี้เกียจ
นี่ ได้
ได้ยังเฮ้ย อยากเกี่ยว
โอ้ยบ่หลายครับอะ
จับบ่นะ จับบ่นะ
อย่า หลายใช่ละ นี่นี่นี่เอ๊ะ
บ่บ่
เออ
โอ้ อึบนี่ อืมลายลายดี อืม ลายเดียวลาย ใช่เห็นตัวเดียว โอ้เดือนละเดือนมานว่ะ นี่นางสาวเดือน โอ้ได้ลายเลยเว้ยผู้ โย เยโด
สนใจอินบ็อกซ์เหรอ
ก็แม่
โอ้ย
ทุก อี พี นี่โดดเด่นกันหมดเลยถ้ามันเกิดประมาณ
เกย
ขนมอมมันหนึ่งกับประมาณนะ
ตะขาบตะขาบตะขาบเป็นบ่ไทยอื่นตะขาบเป็นบ่
ครับนั่นแหละ
อืมขี้เข็บ
วันเท่า เปิดรถกล่อง
เปิดแล้วเนาะอึ๊บนี่อุ้ย
โอ้ยไป
อึ๊บ อุ้ยอุ้ยเอา ไป
เฮ้ย
นี่นี่นี่หุ่นหุ่น
น้าในตีนนี่
หุ่น
โอ้ย เกือบได้ เกือบได้
เจ็บแล้ว
ใช้เสียดใช้เสียดเลย
เจ็บแล้ว
เสียว่าเลย
ขวขวมันใหญ่ขวจะมันหน่อยดิโอ้ยเจ้ากันเลยโอ้ย
เออ แม่นแล้วเนาะเออสำคัญสำคัญ นั่นแหละนั่นแหละสำคัญ เสียดเนาะ
ตะกะเตียน
อืมนี่น้องบ่เคย เสียนเกิดยังบอกว่ายังยังไม่น้อง
ขนม
ยังนก ยังนกไม่น้อง ยังยังเสียนเกิดเท้า ฮะ
ยอมเลยของบ่คอยบ่เสียนเลยมันจะได้
วาย
มีความเจ้ายังยังยังมองมาให้เขามองเลยของยังยังเหี้ย
เป็นเกิดห้องเพลงให้ฟังดู จัดมาดูจากผลงาน
ขอขอคำคม
ขอคำคมหน่อย เกิดขอคำคมหน่อย มาตีเด้อ มา
ว่าไงเคยพันสิบ่เคย บ่นะ
ใช้ได้ได้ปะ
ตายกันบึ้มบึ้มอย่าง
โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ็ดไปเลย ฮะ ซื้อเอาได้กว่าเนาะ
เออนี่ทุกคน ได้แล้วตัวนึงแล้วก็ตัวนี้อีกตัวนึงนี่ไกลๆ เห็นบ่กล่อง ใส่กระปุกก่อน อุ้ย ไอ้ออกที อึ๊บ ไอ้ ใส่กระปุกมันออก อึ๊บไปกันต่อ นี่ เกาะเห็นบ่เด้ นี่ นี่ แมงจีนาย
อยู่ให้เดือน
โอเคทุกคน หลังจากที่เขา อ่า ย่างมากก็ใกล้เติบจนเมื่อยว่าซั่นซะ เอามาแวะกินน้ำอยู่เถียงนาของ
สมาชิก สมาชิก
กี่บายอ่า ตาทุกคนจื่อใดแม่นอยู่ใน อี พี ของนี่ก็เงี้ยเงี้ยเงี้ยขบแดงเนาะแม่นละอ่าแม่นอยู่นี้
มีใครบนแดง อืม
ย่างมาฮอดที่กึ่ง มากินน้ำ เช่นเคยหิวน้ำบ่ บ่ อิ่ม อยู่ไหมเฮาหน่อยติ เออตรงให้แน่เฮาก็อยากกันแล้วนี่
อันนี้ก็มานึ่งเหมือนกัน
<laughs> เอาอิ่มละ
มา
เอาให้เฮาแล้วบัดนี้
อิ่ม เอ้า
อ่า กินน้ำมาด้านเลยเนื่องจากว่า น้ำตุกเบิด เป็นทีมหอย
อยู่แห้ง
<laughs> อยู่แห้ง
เจาะเส้นเกยทาง
อ่า
ก็ไม่ได้นอนดับเกย
เฮ็ดหยังนี่
เอาฟ้า
ฮะ
ใส่ฟาร์ม
เจ้าหู
อืม ดิ
มันบ่ล้มดอก
เออ ปาดน้องเลยเนาะโหจนบรม เฮ็ดให้มันบรม
บ่เหลือใส่เนาะ เป็นยัง
นี่ทุกคน ถือว่าได้หลาย
อืม
โอ้ยอันนี้ขวดน้อยชื่อดอกของเจ้าฮะ
โอ้ยสอกันปลูกอันเดียวกัน
บ่
โอ้ยไม่ต้องมา น้องมันน้อยเงี้ย
โอ้
ไม่ต้องมาเว้าเลย
หลายเติบ
ยังว่าจังได
กินโลด กินโชว์ มียังล่ะฮะ
ฮะ
เกิดยังฮะ
มวยฟัน
เอาเสียบบ่
แซ่บ
ยิบ
โอเคตอนนี้เราก็
หาง
เฮาชิเมื่อเนาะ
อืม
<laughs> เอามาเบิ่งกันว่าไผได้หลายกว่ากันมาใช้ของตัวได้หลายบ่ได้
ลง
โอ้เสียงเกอเกยเออ
ก็ได้
อันนี้ของน้องสาวเดือน
จะเรื่องดังเมฟ
<laughs> กี่ใบ
นี่ จ้องกี่บาท
ของข่อยไม่เบิ่งหรอกมันหลายโหด
ตัวเด่นได้มั้งจ๊ะ โชว์หน่อยตีโชว์หน่อยตี
ขามือ เรื่องนึง
โชว์หน่อยตี
ของข่อยบ่
โอ้กระปุกใหญ่เนาะโอ้ได้เดียว
หลายอยู่
ไอ้ยังเมื่อ
หลายกระปุกละหลาย
หอย
โอ้ย
มาหอนเซ็ตมัน
มาหอน
มันก็เตรียมแลแล้วมันก็ในนี้มาสวบไรบ่
ปิดคลิปเลย
อ๋อตอนนี้ก็พอ
โอเคทุกคน อ่า มาหอตอนนี้แม่นเฮาได้เดินทางกลับบ้านแล้วมาจาก เงียงแมงจีได้แล้วเนาะอ่า
จากกับเซียนเกยเซียนเกย
กับเส้นเกย อ่าสิขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ ทำอิฐว่าจะ
ไปเจอกับอี พี ใหม่
ขัวแม่นบ่ตีบ่ขัวว่าจะขัวจะทอด
อืมบ่ได้เว้าบ่ได้เว้า
สุดท้ายอ่า บ่ได้กิน
เอ๊ะ
ถือว่าหมอเกยอยากนอนก่อนอืมปวดขาแล้วหมอว่าอยากนอนก่อนเด้อบ่ทากิน อ่ะจบสำนี้
ไปเจอกับ
ไปลาไปก่อน
อีพีหน้า
ไป
ให้ไปเคยฝากติดตามดู
กึบเกยมา
มาเคยมาก่อน
เกยมา ฝากติดตาม
ว้าว
ว้าวหนึ่ง
จะเด็ด
เล่นนี่เลย โอ้ย มาเศร้าสปีคือเก่า